เดินดูน้ำนะครับผม ได้ยินเสียงน้ำไหล เดี๋ยวต้องไปดูแล้ว งานบนเป็นงานลอกไง นาลอก แสดงว่าน้ำรั่วแน่เลย เดี๋ยวไปดูก่อนครับ อึ๊บ ได้ยินเสียงน้ำไหล โอ้ย ฮกแฮง หญ้าคาบ่ได้มาตัด ตรงนี้ไม่รั่วหรอก มันจะรั่วเฉพาะตรงไอ้นี่ รั่วรูหนูนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาสกำแถวนี้ละ ได้ยินเสียงน้ำ ไหนเนาะ โอ้ ฝั่งเขา โอ้ ฝั่งผมนี่แหละ โอ้ นี่ไง นี่ไง น้ำไหล โอ้ย เบิ่งก่อน หาก่อน รูหนู นี่ไง ใช่แน่เลย ที่เดิมที่เก่า ทุกปีเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ย มิน่าน้ำถึงขังไม่อยู่ ขนาดเอากระสอบ เอาอะไรมาอุดแล้ว ก็ยังไม่อยู่ เนี่ย รูเบ้อเร่อเลย มิน่าว่าน้ำทำไมมันแห้งนะครับ คันนาก็อย่างใหญ่ มันมีหนูพุกหนูอะไรไง อันนี้เป็นนาหว่าน หว่านแบบไม่ได้ไถนะครับ เพราะว่าเป็นฟันแมคโคร รถลอกเนาะ ลอก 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 แล้วทีนี้น้ำท่วมมา รถลงไม่ได้ รถไถลงไม่ได้ ลงตีดินไม่ได้ ลงไถไม่ได้ แล้วก็เลยหว่านโคกเลยนะครับ หว่านแบบไม่ได้ไถกลบไม่ได้อะไรเลย ดีนะมันเกิดมาอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็แห้งไป เดี๋ยวถ้าได้ปุ๋ยเขาอาจจะฟื้นคืนชีพนะครับ เพราะมีน้ำ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมอุดรูก่อน